สวัสดีค่ะ หมอบุ๋มนะคะ แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลค่ะ
คือจะถามว่าถ้าเป็นคนที่แพ้ง่ายแล้วติดสารนะคะ สามารถใช้ได้ไหมคะคุณหมอ
สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะสำหรับสารสกัดที่อยู่ในน้ำตบกุหลาบเทอร์พีนนะคะ ก็เป็นสารสกัดที่ได้รับอย.ทุกตัวนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารที่เป็นอันตรายสำหรับผิว เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิว ผิวแพ้ง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ
ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆค่ะ แต่พอใช้แล้วเนี่ยไม่แพ้ค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการระคายเคืองอะไรเลยนะคะ การันตีเลยว่าคนที่แพ้ง่ายค่ะ แล้วคนที่เคยติดสารเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ อย่างออนเองเนี่ยก็เคยแพ้สารสเตียรอยด์มาก่อนหน้าพังมาก่อนเลยจำเป็นจะต้องบำรุงมากกว่าปกติค่ะ ออนเลยใช้ควบคู่กับมาสก์ไปด้วยค่ะ มาสก์แค่ 10-15 นาทีนะคะ โปะเอาไว้ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกอิ่มน้ำค่ะ และสภาพผิวก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่จะเลือกใช้สกินแคร์นะคะก็อยากให้เลือกสกินแคร์ที่ได้รับอย.ถูกต้องนะคะแล้วก็เช็คความปลอดภัยค่ะก่อนที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์มาใช้สำหรับผิวหน้าของเราค่ะ
CD Facial Essence น้ำตบกุหลาบเทอร์ปีน การันตีด้วยรางวัล Iconic Hydrating Treatment Essence ประจำปี 2021